สวัสดีครับวันนี้เรามา รีวิวขนมจีน ไหมไทยครับอ้ายไหมของเรา มาลองเบิ่งครับสิเป็นยังไง ครับได้มานะครับขั้นแรก ขั้นแรกแกะครับ แกะแกะแช่น้ำนะครับน้ำเตรียมไว้แล้ว เหนียวนุ่ม เทลงไปเลยครับ นี่แช่เรียบร้อยแล้วนะครับ รออีกประมาณสักสิบห้า สิบสิบห้านาทีครับเดี๋ยวค่อย อ่าต้มน้ำร้อนลวกนะครับ คราวนี้เราต้มน้ำเดือดแล้วนะครับเราจะเอาขนมจีนลงครับ เอาลงไปเลยครับ มันจะต้มน้ำเดือด
เจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็หนักนะคะแต่เราก็ไม่ทอดทิ้งนะคะอะไรที่เราพอจะช่วยได้เราก็จะ
หั่นขึ้นครับ เอาไว้กี่นาที
ขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชม
สามนาทีนะครับประมาณสามนาที มันจะเป็นเส้นนุ่มนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มแล้วแต่คนชอบครับ รอก่อนครับ สามนาทีครับคนคน
ค่ะ
รออีกสักสามนาทีนะครับ ตอนนี้กำลังจะครบสามนาทีแล้วนะครับเราจะตักเส้นออกให้ดูก่อนว่า นุ่มเหนียวหรือยัง ได้แล้วบ่ ครับรอก่อนนะครับ ปิดอุณหภูมิลงครับ นี้เราก็จะเอามาใส่ น้ำเย็น ใส่น้ำเย็นนะครับ เพื่อจะให้เส้นมันออกมา นุ่ม คนๆครับ วันนี้เรามีแม่ครัว
ใช่ค่ะแต่ตอนแรกเหมือนกับว่าเณรยังอายุน้อยๆแล้วไม่ค่อยมีอาการค่ะ
กินง่ายครับซื้อติดบ้านไว้ก็ดี เทใส่น้ำครับ ชะโรมชะโรม โอ้เป็นเส้นนะครับขนมจีนครับ เริ่มเป็นเส้นแล้ว หลังจากที่เราทำมาแล้วครับ ตอนนี้ ซูมลงซูมลงตรงจานครับ เหนียวนุ่มครับ ขนมจีนไหมไทยครับเมื่อครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเด้อบัดนี้ สิได้กินกินแล้ว ลองเบิ่งนะครับ โอ้ขนมจีนอ้ายไหม กินกับตำบักหุ่งครับตำเอง ลองเบิ่ง อืม
ค่ะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นพิกัดเดียวกัน
ก็